สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาทำผัดวุ้นเส้นนะครับ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่นะครับ จากประกอบไปด้วยนะครับ วุ้นเส้นนะครับ ไข่ไก่สามฟอง ก็มีหอมใหญ่มะเขือเทศนะครับ อย่างละหนึ่งลูกนะฮะ ต้นหอมนะครับ กับต้นขึ้นช่ายหรือที่เขาเรียกว่าตั้งโอนะฮะ เรียกไม่เหมือนกันของบ้านผมเรียกต้นขึ้นช่าย แล้วก็มีน้ำตาลทรายนะฮะ น้ำตาลทรายนี่คงจะใส่แค่ครึ่งช้อนชานะครับ รสชาติผมจะไม่เน้นรสจัดนะฮะ เพราะว่าจะจะได้ควบคุมน้ำตาลในเลือดนะครับ แล้วก็จะมีน้ำปลา น้ำปลาก็ใส่เหยาะๆให้มีกลิ่นหอมพอนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวก็คงจะเหยาะให้มีกลิ่นหอมเหมือนกันนะครับ ก็ผัดวุ้นเส้นที่ผมทำก็คงจะเป็นอาหารที่รสไม่จัดนะครับ พริกไทยป่นฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ครับ ก่อนอื่นเราก็จะต้องจุดไฟนะฮะที่เตาน้ำมันที่ใช้ก็ผมใช้น้ำมันรำข้าวนะครับ เพราะคุณหมอเขาบอกว่าคนที่มีสภาวะน้ำตาลในเลือดสูง ควรจะใช้น้ำมันรำข้าวดีกว่าในการผัดนะครับครับ เดี๋ยวเราก็เตรียมนำไข่ลงไปรวนก่อนนะครับ แล้วก็เอาขึ้นฮะ พักไว้ รอกระทะร้อนก่อนครับ กระทะน่าจะเริ่มร้อนแล้ว เราก็ใส่ไข่ลงไปเลยทั้งสามฟองครับ ผมจะรวนไข่ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวตักขึ้นนะครับ แล้วค่อยเจียวกระเทียมครับ อันนี้ก็เป็นอาหารควบคุมนะครับ ที่ คุณหมอเขาลิสต์มาให้ว่าเราจะทานอะไรได้บ้างนะฮะในชีวิตประจำวันของเรา บางอย่างเราก็มาใช้ ส่วนปรุงนี่ ให้ให้มีส่วนเครื่องปรุงน้อยลงนะฮะ ก็คือว่าน้ำตาลน้อยลง ซอสปรุงรสน้อยลงนะฮะ แล้วก็น้ำมันก็น้อยลงไม่ให้มากนะครับ อ่าพอไข่เริ่มจะสุกแล้วเราก็พักไข่ก่อน ก็ใส่กระเทียมเจียวเออกระเทียมลงไปเจียว เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ พอกระเทียมเริ่มจะสุกนะฮะเราก็เติมวุ้นเส้นลงไปฮะ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปนะครับ น้ำซุปก็ได้นะครับน้ำธรรมดาก็ได้ฮะ ใส่ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนชา น้ำปลาหนึ่งช้อนชาครับ น้ำตาลทรายนะฮะครึ่งช้อนชาพอนะครับ จะไม่เน้นรสชาติหวานนะครับ เพราะว่าต้องควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับหลังจากเราปรุงรสเสร็จแล้วเราก็เติมนะฮะ นี่ครับหอมใหญ่กับมะเขือเทศลงไป ผัดให้เข้ากันครับ พริกไทยป่นนะครับ เพิ่มรสชาติความหอมนะฮะ แล้วแต่ชอบนะครับ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อย ถ้าชอบปานกลางก็ประมาณหนึ่งช้อนชา ครับ อาหารที่ผมทำก็คงจะไม่ถูกปากเพื่อนๆที่ทานปกติได้นะ แต่ว่าผมต้องควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดก็เลยต้องปรุงได้แค่นี้ครับ หลังจากนั้นเราก็เติมไข่ลงไปนะฮะ ที่เรารวนไว้เมื่อสักครู่ฮะ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับครับ หลังจากวุ้นเส้นนิ่มแล้วนะครับ เราก็เติมผักลงไปเลยนะครับ ก็ผัดให้ผักเข้ากับ ส่วนผสมอื่นนะฮะ คือก็เสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นมื้อเช้านะ ก่อน แปดโมงนะฮะ แปดโมง ผมจะทานข้าวประมาณ แปดโมงสิบห้า ไม่เกิน แปดโมงครึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนไม่ใช่นะครับ เมื่อก่อนทานบางครั้งก็ สิบโมง บางครั้งก็ เก้าโมงครึ่ง บางครั้งก็ สิบโมงครึ่งนะครับ ซึ่งเป็นมื้อเช้าที่ผิดนะฮะ ต้องประมาณ แปดโมงนะฮะ ไม่เกิน แปดโมงครึ่งดีที่สุดครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เทตักใส่จานที่ผมปรุงไปนั้นรสชาติอาจจะไม่อร่อยนะครับ คือไม่ถูกปากคนไทย แต่ว่าเราต้องควบคุมนะฮะ แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองแล้วนะฮะตอนนี้ เพราะว่าระดับน้ำตาลในเลือด ในเลือดสูงนี่อันตรายนะฮะ ซึ่งจะมาหลายๆโรคตามมา แต่ว่าเราต้อง stop สกัดเข้าไว้แค่นี้นะฮะ เพราะว่าผมมีแค่น้ำตาลในเลือดสูง ความดันนะฮะ ไขมันไตหัวใจปอดตับทุกอย่างหมอบอกว่าดีหมดครับ ยกเว้นน้ำตาลในเลือดสูงอย่างเดียวฮะ เราก็เลยต้องทานอาหารที่มีรสชาติจืดๆเพื่อรักษาสุขภาพนะครับ แล้วก็ไม่ทานข้าวเยอะ ข้าวที่ทานก็คือข้าวกล้องนะหอมมะลินะครับ มื้อละหนึ่งทัพพีเล็กๆ เราก็ทานกับข้าวให้เยอะขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าจะเน้นผักซะมากกว่านะครับ ก็อันนี้เป็น อี พี สาม นะฮะ ก็จบลงไปแล้วนะครับ อี พี สาม สำหรับท่านที่ป่วยเบาหวานด้วยนะครับ แล้วก็คนที่รักสุขภาพนะฮะ เราจะไม่ปรุงเครื่องปรุงเยอะ อาจจะไม่ถูกปากเพื่อนๆคนอื่นนะ ก็ขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ ก็ผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ พบกัน <coughs> อี พี หน้านะครับ อี พี สี่ สำหรับผู้ป่วยเบาหวานครับ สวัสดีครับ วุ้นเส้นผัดไข่ครับ ง่ายๆนะฮะ อร่อยเพื่อสุขภาพครับผม